สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเป็นวันเสาร์นะครับ เราก็มาเราไม่ได้ชี้นำแต่อย่างใดนะครับ ก็ขอให้ท่านกรุณารับทราบไว้ว่าอันนี้เป็นเพียงข้อมูลที่นำมาเสนอให้ดูนะครับ เซ็ตก็จะเห็นว่าวันนี้ก็บวกไป สองจุดห้าแปด นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบจุดสามสาม จุดนะครับ อันนี้ก็ถือว่านักลงทุนชาวไทยช่วยกันนะครับในการซื้อนะครับ ราคาก็เลยพุ่งขึ้นไปใหญ่นะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูตัวที่มีความสำคัญในสิ่งที่เราได้เคยนำเสนอไว้นะครับ ก็อันนี้ก็ดูทั่วไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามีกราฟขึ้นไป หนึ่งจุดห้า มีเดลต้านะครับ ตัวที่เคยขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปดูตัวที่ ที่เราอาจจะต้องพิจารณาดูให้เห็นถึงความสำคัญของเขานะครับ อยู่ที่เขาอยู่ที่ตรงนี้ครับ อยู่ที่ CGH CGH ทำไมถึงจะต้องเป็นบริษัทที่เราจะต้องดูครับดูนะครับ ลักษณะการดำเนินงานของเขานะครับ วันนี้เราจะมาดูตีแผ่ CGH นะครับ ก็ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ ราคาล่าสุดนะครับ ก็จะเห็นว่าเขามีการดำเนินงานที่เป็นบวกนะครับ ในสองไตรมาสที่ผ่านมานะครับ ก็ นำรายได้เข้ามาบริษัทนั้นสูงทีเดียวนะครับ ได้มากกว่าปี หกสาม ถึง เจ็ด แสนเจ็ด นะครับ ซึ่งในปี หกสาม ได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ รวม สอง ไตรมาสนะครับ อันนี้ก็เป็นแสดงให้เห็นว่าอันที่กรุ๊ปนะครับ โฮลดิ้งนะครับ และบริษัทย่อยเนี่ยทำกำไรอย่างโหฬารนะครับ ดูถ้าเกิดบริษัทนี้คือลักษณะบริษัทเป็นการดำเนินงานธุรกิจหลักคือการถือหุ้นในบริษัทอื่นๆนะครับ ที่ประกอบธุรกิจการเงินนะครับ โดยมีบริษัทหลักทรัพย์คันทรีกรุ๊ปจำกัดเป็นประกอบธุรกิจหลักทรัพย์ เป็นบริษัทแกนนะครับ เป็นนายหน้าเป็นตัวตัวแทนนะครับในการจัดเงินทุนนะครับ ก็ไปลงทุนกับบริษัทต่างๆนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมานั้นก็ลบอยู่ สี่จุดสามสามจุดเปอร์เซ็นต์นะครับ ได้ สามสิบห้าจุดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในหนึ่งเดือนนั้นก็บวกขึ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ก็บวกขึ้นไป หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เราก็จะให้ท่านดูคร่าวๆนะครับ ถึงว่าแนวโน้มของบริษัทเป็นอย่างไรนะครับ โดยที่ราคาแต่เดิมนั้นก็คืออยู่ที่ หนึ่ง กว่าๆนะครับ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง หนึ่งจุดหก นะครับ มาเรื่อยๆ แล้วก็ราคาก็ย่อตัวลงไปนะครับ ในระหว่างนี้ก็ไปดูว่ามีการสะสม วอลุ่มอย่างไรนะครับ โดยถ้าเราดูจากตัวนี้ก็จะเห็นว่ามีการรายงาน ผลการดำเนินงานนะครับ สรุปผลการดำเนินงานนะครับ มีกำไรนะครับ ก็อันนี้ก็หนึ่งก็เป็นจุดที่น่าจะทำให้ราคานั้นดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะครับ มีการรายงานผลการกำไรเยอะแยะนะครับ แล้วก็ดูที่เปอร์เซ็นต์การซื้อการขายนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเปอร์เซ็นต์การซื้ออยู่ที่ หกสิบสี่จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสูงนะครับ มีความต้องการของตลาดนะครับ แล้วก็ดูที่ Bid Offer ก็จะเห็นว่า มีแนวต้านกันหนาแน่นนะครับ อยู่ที่ สี่ สี่ล้านกว่านะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ฝั่ง Offer นะครับ ส่วนฝั่ง Bid นั้นบางเบาที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ให้ราคาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ราคาทั่วไปก็จะเป็นการวาง bid offer ไว้อย่างหนาแน่นนะครับโดยมีการวางฝั่ง bid ไว้เยอะนะครับระดับสาม สามล้านขึ้นไป ส่วนฝั่ง offer นั้นก็วาง สี่ ล้านนะครับ อันนี้ก็หมายความว่าราคาก็จะจงอยู่ตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ เราก็มาดูรายละเอียดนะครับว่าจะวางแผนยังไงนะครับจากที่เราเห็นนะครับก็ ดูนะครับว่าเขามีการ เปิดราคาขึ้นมานะครับ แล้วก็ราคาก็ sideway นะครับแล้วก็กำลังดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับกำลัง rebound ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีการทดสอบให้มีการติดดอยกันครับมีการทดสอบให้มีการดอยกันนะครับ หมายความว่าก็การพุ่งตัวขึ้นไปนะครับทำให้เห็นว่า มีตัวนี้มีราคาที่เป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปนะครับ โดยระหว่างนั้นเราก็มาดูว่าจะมีการ volume ของชาวต่างชาตินะครับ ก็เข้ามาเก็บนะครับ ในเมื่อวัน สอง วันก็มีการเก็บเข้าไปเยอะนะครับ เป็น volume การซื้อนะครับ โดยวันล่าสุดนี้ก็คือวันศุกร์ก่อนที่จะปิดวันศุกร์ก็คือเขาต้องมีการเทขายกันนะครับ เก็บเงินสดเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นต้อง ดูนะครับว่าเราจะมีการระมัดระวังยังไงนะครับ โดยเมื่อเขาเก็บปุ๊บราคาเขาก็เขาก็มีการทำกำไรเล็กน้อยจากราคาที่สูงขึ้นมานะครับ ก็เห็นว่าเขามีการ volume นะครับ มี volume เข้ามาเก็บนะครับทำให้ราคานั้นพุ่งกระดิกโดดกระโดดขึ้นไปนะครับนะครับ โดยที่มี indicator ทุกตัวนั้นอยู่ในแนวโน้ม sideway up นะครับ ตัวนี้ก็ วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับนักลงทุนต่างชาตินั้นก็ขายไปนะครับ โดยเทขายกันไปส่วนใหญ่นะครับ โดยทำกำไรไปได้นะครับวันศุกร์นะครับก็จากนักลงทุนชาวไทยนะครับที่มี volume เข้าไปนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็มีการติดดอยกันนะครับเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ในวันจันทร์นี้อาจจะมีการพุ่งขึ้นต่อนะครับสำหรับตัว CGH นะครับ แล้วก็มี indicator ตอนนี้อยู่ที่ หกสิบเอ็ด นะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับ มี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ใน Signal นะครับ แล้วก็มี ดี ลบอยู่ต่ำกว่าเพื่อนนะครับ นี่ก็เป็นแนวโน้มว่านี่คือแนวโน้มขาบวกนะครับ ซึ่งในวันจันทร์นี้เปิดมาก็น่าจะบวกขึ้นไปได้อีกนะครับ ก็มี volume น่าจะเป็น volume ของชาวต่างชาติเข้านะครับ แล้วก็ ของไทยก็น่าจะขายนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็น่าจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะพุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ขึ้นไปนะครับสำหรับตัว CGH นะครับ อันนี้ก็เป็นการมองในราคาที่เดิมทีจะให้ดูว่าราคาการเข้าของชาวต่างชาตินะครับ ก็ส่งผลให้ราคาของ CGH นั้นก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับ โดยถ้าเราดูนะครับเปรียบเทียบ volume นะครับชาวต่างชาตินั้นก็เข้ามาสม่ำเสมอนะครับ เข้ามาปรับปลายนะครับ โดยเข้ามาในแต่ละครั้งนั้นก็บางทีก็เข้ามาแล้วราคาก็ไม่ขึ้นไปนะครับ อย่างเห็นตรงนี้นะครับ ราคาชาวต่างชาติเข้ามาสีเขียวนะครับ แต่ราคาก็ยังไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีสีเขียวสลับกันไปนะครับ โดยที่ราคานั้นไม่พุ่งเท่าไหร่นะครับ จนกระทั่งค่อยๆมาถึงล่าสุดนะครับ ก็จะเห็นว่าราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ ชาวต่างชาติก็ขายทำกำไรเสร็จก็โบกมือลานะครับ ราคาก็แทงออกออกไป แต่ราคาก็ยังคงขึ้นนะครับเนื่องจากมีนักลงทุนชาวไทยนั้น ก็ยังคง ซื้อไว้อยู่ติดดอยอยู่นะครับเป็นแนวนี้นะครับก็คือว่าราคาเปรียบเทียบกันวอลุ่มภายนอกกับวอลุ่มภายในนะครับตัว ช่องที่สองนะครับจากกราฟลงมานะครับก็จะเป็นของ ราคาของ เอ็น วี ดี อาร์ นะครับส่วนช่องที่สองก็จะเป็นวอลุ่มของ คนไทยนะครับนั้นก็จะเห็นว่า นักลงทุนต่างชาตินั้นก็ขายเทขายเอากำไรออกไปนะครับประมาณนี้นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็ทำให้เห็นว่าเราต้องดูลักษณะการเข้ามาของเขานะครับของเจ้ามือชาวนักลงทุนต่างชาตินะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนี้ที่น่าจับตามองนะครับเนื่องจากว่ามีลงทุนต่างชาตินั้นเข้ามาเป็น ระยะระยะนะครับแล้วก็ ราคานั้นก็แต่เดิมนั้นก็คือว่าแต่เดิมนั้นราคาเขาก็อยู่ที่ประมาณเดิมทีก็ลงมาจากสองบาทนะครับก็ลงมาจากสองบาทก็ลงมาที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับก่อนที่จะ รักษาเนื้อรักษาตัวรักษาปั๊มราคานะครับแล้วก็รักษาพลังนะครับในการดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็จะเห็นว่าราคาขึ้นไปอยู่ในในจุดกึ่งกลางจากราคาสองบาทแต่เดิมนะครับตอนนี้ก็ราคาค่อยๆทะยานกลับขึ้นไปนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่ามีแนวโน้มการซื้อการขายกระจุกตัวนะครับมีการเรียงตัวทำ ไซด์เวย์อัพสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งแล้วก็ค่อยๆดีดตัวกลับขึ้นมานะครับแล้วก็มีผลการดำเนินงานที่เป็นบวกนะครับราคาก็เลยดีดกลับขึ้นมาได้นะครับฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีแนวโน้มมีอนาคตที่ราคาจะกลับขึ้นไปที่สองบาทเดิมนะครับแต่ประเด็นตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับแล้วราคาก็ค่อยๆดีดกลับขึ้นไปอย่างต่อเนื่องแบบช้าๆนะครับซึ่งอาจจะไม่กระตุกกระตากใดๆนะครับแต่ราคาก็ ค่อยๆขึ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็เลยนำมาให้ท่านเห็นนะครับว่า ลักษณะของการลงทุนนะครับจะต้องมีการใช้เวลานะครับระยะระยะเวลาเป็นตัวสำคัญนะครับ ก็ดูผลการดำเนินงานนะครับผลการดำเนินงานในแต่ละไตรมาสนะครับในแต่ละไตรมาสในแต่ละที่จะออกมานะครับของปีนั้นนะครับก็ดูนะครับว่าอันนี้ก็มีราคาการกลับมานะครับสามไตรมาสสองไตรมาสนะครับก็ มีราคาดีดกลับคืนมายังไงนะครับ ก็เราต้องพยายามเข้าใจแล้วก็ค่อยๆจับจังหวะให้ถูกนะครับว่าแนวโน้มนะครับมีไฮไลท์นะครับการดำเนินงานแต่ละเดือนแต่ละแต่ละแต่ละ quarter นะครับแล้วก็มาแต่ละเดือนแล้วก็มาแต่อาทิตย์นะครับก็เป็นผล เหตุตามมาซึ่งซึ่งราคานะครับก็ก่อนจะกลับขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า ได้นะครับก็ต้องอาศัยเวลานะครับระยะเวลาแล้วก็ ผลการดำเนินงานนะครับถ้าผลการดำเนินงานออกมาดีนะครับ ก็จะส่งผลให้ราคานั้นดีดกลับขึ้นไปในจังหวะที่ เคยอยู่มานะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มี แมงเม่าเยอะนะครับเพราะว่าราคาต่ำลงมาจากสองบาทลงไปที่ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์ แต่ตอนนี้เขากำลังดีดกลับขึ้นไปนะครับอันนี้ก็ ก็เอามานะมาให้เห็นว่าให้ท่านที่รออยู่บนดอยนะครับก็ได้มีความสุขใจนะครับว่ามีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปนะครับสำหรับแนวโน้มนะครับจริงๆถ้าไม่เห็น ถ้าไม่เห็นสีแดงของนักลงทุนต่างชาติเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่ก็น่าจะดีใจนะครับเนื่องจากว่าเขาเก็บมาตลอดนะครับก็เก็บมาเก็บมาเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นว่าเขามีการซื้อเป็นสีเขียวมานะครับก่อนที่จะเป็นแท่งแดงในวันศุกร์นะครับสำหรับนักลงทุนต่างชาติก็ถ้าเกิดว่าในวันจันทร์นี้เป็นสีเขียวก็สบายใจนะครับราคาก็จะค่อยกลับขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มในการวิเคราะห์ในการดูนะครับในหุ้นขนาดเล็กนะครับเราก็ค่อยมาตีแผ่กันให้เห็นแล้วก็คิดลงทุนกันยังไงนะครับก็ราคานี้ก็เป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปนะครับก็เลยมาเฉลยกันให้เห็นอย่างนี้นะครับยังไงก็ฝากกดแชร์กด subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งไว้นะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ